Welcome to Arena of Valor.
อืม
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
เปิดกู มันสิ
คิว
มันสิชนะไง
Hello there. Prepare to engage.
ถ้าเล่นไงไม่ว่าอะไร
หมายถึงมัน
อืมนี่ถือสองคนเนี่ยเนี่ย
ก็
ใจเย็นดิ
สองคนกดที่ยัน
ไอ้เหี้ยเบิ่งละโตคือกูตัวนึงแหละไอ้เหี้ยเอวสูงอีกตัวนึงไอ้เหี้ย
เอามาก่อนเลยไป เอาไปใส่เดี๋ยว
โอ้ ฮะ
เอาคลิป นี่เราจะไม่เอาอะไร
อืม อีกตัวดึงตายกันหมดแล้วไอ้เปรต อ้าว
หน้าเปิดวะ
Dragon and Slayer have appeared.
เปิดวะ
โอ้ย ใจเย็น เห็นกูอยู่คนเดียวสู้กับมาจังเลย เต็มปลาเลยปลาหัวน่ะ
มันคือห่างแมงหมดวะ
จะตายฮะ
หวยมันเป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแมนแบบ
An ally has been defeated.
เออไอ้เหี้ยจะตาย
No bleeding on my
ลุงเหรอ เฮ้ย
You have defeated an enemy.
โอ้ยเหี้ยเอ้ย กูดูแว่นเหี้ย เลสลี่ไอ้เปรต
The forest guides me.
อุ้ยเก็บสอง
แค่ไม่ได้ยืน
สอง เฮ้ย
แม่ง
โอ้ โอ้ยเห็นไหม
Ultimate.
หลังเขาหลังเขาเดี๋ยวเน็ตแทงดิเอาไปแทง
An enemy has been defeated.
โอ้โหเยอะแม่ง
ไม่ตายนี่ สีมาแล้ว
สตาร์ท
An ally has been An enemy has been defeated.
โอเคโอเค กินแล้วครับผม อืม
Double kill.
Sweeten things up with some Krixi.
อืมเกือบตายมึงกูดิ มีคนหิวบ่
An enemy has been defeated.
มีคนหิวกูโอเค
เหนียวไก่เดี๋ยวสี
Onslaught.
เหี้ยย่างว่าหากู เฮ้ย
ปิ้นห้องที่นกเนี่ยค่ะ
โอ้
บอกแต่ว่าจะไป
โอ้โหโอ้
Your team has destroyed a tower.
มั่งควงวะเนี่ย
เกี่ยว
แต่เป็นไม่เกี่ยวอยู่
Bloodbath.
อืม
Like taking candy from a sapling.
ไว้ อ่อนคอยที่ไทย
ใช้อยู่อัน
เจ็บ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  มีหิวบ่เนี่ย
ใช้อยู่ไม่ยอม
อืม
มึงว่ามันหิววะ
ใจเย็นกำลังไปแป๊บนึง
เดินมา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 หลาย
อืมแค่ดีอย่างหลังนะ
อันนี้
หลังกูหลัง
ในป่าเนี่ยในป่าเนี่ย เดี๋ยวไปใจเย็นเพื่อนมึงสิตาย
Shut down.
จัดเออ บ่ถือจักโตไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
แปดปีปี
เอ๊ะ
หิวให้ อืม เอ้ามันตีบ่ถือ
Taking candy from a
Dominating.
เอ้าบ่ถือ
Sweeten things up with some Krixi dust.
ไม่เห็นมีคนเด่นกูบ่ได้
กวนตีนสัตว์เลย เออลุงเก่งเนาะ มาแล้ววันนี้มันเปิดประเด็นวันนี้ เปิดประเด็นแล้ว
Not bad, not bad.
Your team has destroyed a tower.
บ่ได้พิมพ์อยู่
The forest guides me.
ร้านแบบระดับเยี่ยวเปล่า ยังไงล่ะ
เออไอ้เหี้ยป้อมกับตีกูจังเลย
ตายแล้วเขาไม่ให้พูด
ไม่ต้องพูดหน่อยสิ
An enemy has been defeated.
โอเคโอเค
Your team has destroyed a tower.
เอาโดนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ซุ่มๆไปเหี้ยมองไม่เห็นตัว อืม เอาตีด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  โอ้ยบ่ทัน
หกบ้าน นี่สตันไหนปะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Sweeten things up with some Krixi dust.
เล่นเดี๋ยว เขาไปทักทายมันในบ้านไป
เดี๋ยวจริง ไปตายในบ้านอย่างนี้ต้องวางที่ดีกว่า
ตายมันในบ้าน
Shut down.
อืม มาได้อย่างพาพัดไปปะ
แล้วมาเจอกันละวะสองคนนี้มันเจอกันละวะ
หืม
เฮ้ยอติว่าวะ
An ally has been defeated.
วันผักดีป่ะว่า
อยากเจอพอเลย คนต้องเหมือนดีว่าไอ้เหี้ยพิมพ์
อ๋อบริกรทั้งเบิดถือว่าเซฟเจ้าของไว้อยู่
เออไอ้เหี้ยว่าคนทั้งหมด ไอ้สัส
นี่ นี่อ่อนไหมเอา
ไปพ่อหนุ่ม ตายอีกแล้วเหี้ยอยากเจอฟอเรสต์อยากตายไปที่โตอีกอะ
จับฟอเรนอีกว่าเอายังไม่เห็นกูเลยครับ อ่า อีกูเข้าไปในป้อมมันเดี๋ยว
อยู่บ้านนี้ เป็นบอยแบนด์ได้ไอ้เหี้ย
กอดป้อม
อยู่บ้าน โอ้โห
อ้าวแตกได้ไงวะน่ะ
เออ เอามาดิ นอนนอนเลย กำสมิดา
Candy from a sapling.
มันมันบอกว่าเอาหลุมไง
เออแล้วก็ลองลุมนั่นลุมนี่โอ้โห ตายเหี้ย คือว่าได้ลองลุม
โอ้ยขนาดนั้นเลยบอกว่า
ตีนี่เนาะไอ้เหี้ยจะได้จบจบ
Has been destroyed.
แล้วรอบหน้าเขาเด่นลงแรงกันดีกว่า
เออไม่กล้ากูไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ยาจริงบ่เข้าเปิดเอียงมันวะ
ลงแรงกันนะ
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
นี่บิ๊กซี เฮ้ย พูดไปเล่น ไปหมอนี่
ตาย